รวมรถมือสอง jk ค่ะ ท่านจะทนตากแดดตากฝนกันไปทำไม ในเมื่อรถเก๋งณปัจจุบันหลักหมื่นก็มีให้ดูเยอะแยะไปเลยค่ะ สภาพดีด้วยสวยด้วยนะคะ อย่างคันนี้ก็หลักหมื่นนะคะทุกท่าน สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่อยากเชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะทุกท่าน รถถูกมากๆค่ะช่วงนี้นะคะ นิสสันทีด้ารถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ ภาษีไม่ขาดเล่มมีครบติดแก๊สมานะคะ ใช้งานได้สองระบบค่ะ เบนซินก็ใช้ได้ LPG ก็ใช้ดี ประหยัดด้วยนะคะ เครื่องเดินนิ่งเรียบดีขับขี่วิ่งได้ปกติทางใกล้ทางไกลใช้งานได้นะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้สมบูรณ์ดีแบบเต็มระบบ ช่วงล่างดีแอร์เย็นค่ะ รถพร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ ภายในก็เบาะสวยไม่ขาดแผงประตูไม่แตกไม่ร้าวค่ะทุกท่าน สี่หมื่นเก้าพัน บาทได้ไปใช้กันคุ้มๆนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ นิสสันทีด้าปี ศูนย์เจ็ด นะคะ สนใจทักคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการนัดดูรถนะคะ รถอยู่ที่หนองม่วงค่ะ จังหวัดลพบุรีนะคะ แนะนำให้โทรก่อนค่ะ และนัดหมายล่วงหน้าไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของตัวท่านเอง แอดมินเพียงแนะนำให้ชมค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ